เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางชนิการศรีกำพลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนดั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโนนดั่ง บริหารงานภายใต้รูปแบบ เอ็ม ดี Smart Model โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ ดิฉันขอนำเสนอองค์ประกอบตามตัวชี้วัดดังนี้ ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา
หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนด่าง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีผลการทดสอบ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะในการสื่อสาร ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ แสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเอง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน และ หนึ่งเหรียญทองแดง และผู้เรียนได้รับการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูโรงเรียนบ้านโนนด่างมีทักษะการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ครูโรงเรียนบ้านโนนด่างมีการจัดเตรียมห้อง ตรวจสอบสัญญาณการแพร่ภาพ กำกับดูแลช่วยเหลือ กระตุ้นให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์สอดคล้องกับโรงเรียนต้นทาง มีการวัดผลก่อนเรียน ระหว่างเรียน และวัดผลหลังเรียน มีการสอนซ่อมเสริม ครูมีการสร้างพัฒนาเครื่องมือ วัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูได้รับการส่งเสริมประเมินวิทยาฐานะอย่างทั่วถึง และสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนบ้านโนนด่างได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อกำกับผู้รับผิดชอบ และการดำเนินงานต่างๆอย่างเป็นระบบ ดำเนินการสรุปรายงานผลการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และรายงาน เอส พี อาร์ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม สี่ ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านโนนด่างมีจำนวนห้องเรียนเพียงพอและเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV อุปกรณ์สามารถใช้งานได้ดีตามปกติ และสภาพแวดล้อมที่โรงเรียนสะอาดร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้และเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านโนนด่างมีการกำหนดมาตรการในการประหยัดพลังงานในทุกห้องเรียน ห้า ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชน และนักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ โดยการจัดประชุมร่วมกันให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมมีบริหารงบประมาณที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำมีความสามารถในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการนิเทศติดตามเทอมละสี่ครั้ง บรรยากาศในการทำงานภายในโรงเรียนเป็นไปอย่างกัลยาณมิตร หก ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโนนด่างให้ความสำคัญในการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ส่งเสริมและพัฒนาการใช้สื่อและเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆแก่ครูผู้สอนอยู่เสมอ เจ็ด ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านโนนด่างมีการให้บริการอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้กับหน่วยงานภายนอก เข้ามาจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน และทางโรงเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน เขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานอื่น
องค์ประกอบที่ สอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ตามกระบวนการการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยนวัตกรรม เอ็น ดี Smart Model ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ดำเนินการดังนี้
หนึ่ง Plan คือการวางแผนงานจากวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดขึ้นประกอบด้วย สาม กลยุทธ์ดังนี้ N Network ความร่วมมือของภาคีเครือข่าย D Development การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เรียนให้เกิดพัฒนาปัญญาภายนอกและปัญญาภายในที่ยั่งยืน S Strategy การบริหารจัดการด้วยระบบที่มีคุณภาพ สอง Do คือการปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงานที่เขียนไว้อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง ประกอบด้วย สาม กลยุทธ์ดังนี้ M Measurement การจัดการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ A Active Learning กระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง T Technology การใช้สื่อ DLTV และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการพัฒนาผู้เรียน สาม เช็ค คือการตรวจสอบผลงานการปฏิบัติงาน ด้วยการสังเกต การตรวจสอบขั้นพื้นฐาน R Responsibility ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีคุณภาพ เป็นคนในโลกที่มีความสุข สี่ Act การปรับปรุงพัฒนาแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการสร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือในการปรับปรุงพัฒนา ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการพัฒนาของโรงเรียน ผ่านความร่วมมือของทุกฝ่าย
องค์ประกอบที่ สาม ด้านมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านโนนด่างได้สร้างวิสัยทัศน์ความเชื่อและค่านิยมในกระบวนการการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในสถานศึกษา สร้างรูปแบบนวัตกรรมที่ถูกต้องครบถ้วนตามมาตรฐานองค์ประกอบที่ สี่ ด้านความมีประโยชน์ การนำนวัตกรรมไปใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพการศึกษา การเรียนรู้ให้สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ แก้ปัญหาหรือพัฒนาได้ตรงกับเป้าหมาย ตรงกับสภาพปัญหา และความต้องการที่จำเป็น ส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน ผู้สอนผู้บริหารและกระบวนการการบริหารจัดการ รวมถึงประโยชน์ต่อสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงชุมชน ประกอบที่ ห้า ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ส่งผลให้เกิดภาวะผู้นำทางวิชาการนำนวัตกรรมมาใช้ให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง การดำเนินการตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยนวัตกรรม เอ็ม ดี Smart Model ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนดั่งทดสอบความสามารถด้านการอ่านได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลการทดสอบประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น พี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโนนดั่งได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองชนะเลิศเหรียญทองอันดับ สอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับประถมศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษา ยังคงมีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาสมรรถนะที่สำคัญ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ภายใต้การเรียนดีมีความสุข และเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ